ในห้วงลึกอันมืดมิดและเย็นยะเยือกของมหาสมุทร มีสิ่งมีชีวิตลึกลับและสง่างามซ่อนตัวอยู่เพื่อรอการค้นพบ สัตว์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตธรรมดา แต่เป็นอัญมณีที่ล้ำค่าในวัฒนธรรมอาหารมาเนิ่นนาน สองอัญมณีแห่งท้องทะเลลึกเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะอาหารเลิศรสระดับโลก คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของปูหิมะและปูเรดคิงแคปสุดยอดแห่งปูราคาแพง ปูหิมะหรือ snow crab หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกอย่างคุ้นเคยว่าซูไวคานิ และปูเรดคิงแคปหรือปูทาราบะ เรื่องราวของพวกมันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ยังรวมถึงประวัติศาสตร์ ชีววิทยาที่น่าทึ่ง และความท้าทายที่พวกมันต้องพบเจอในโลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ปูเรดคิงแคปหรือปูทาราบะ ราชาแห่งท้องทะเลลึก ปูทาราบะไม่ได้เป็นเพียงแค่ปูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลปูคิงแคป แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เป็นเหมือนกับพลังแห่งมหาสมุทรอันบ้าคลั่ง ยามต้องออกเรือฝ่าพายุเพื่อเข้าไปหาพวกมัน พวกมันได้รับสมญานามว่า ราชาแห่งปู โดยรูปร่างอันสง่างาม และเนื้อก้อนโตอันโอชะ เดิมทีปูทาราบะมีถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติในน่านน้ำอันเย็นจัดของทะเลเบอริง และตลอดแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ ย้อนไปในอดีตกาลชนพื้นเมืองในแถบอลาสกาและไซบีเรีย ได้จับปูชนิดนี้เพื่อประทังชีวิตมานานนับศตวรรษ แต่การประมงเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ในอลาสกาเพิ่งเริ่มต้นอย่างจริงจังในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง อุตสาหกรรมนี้เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กลายเป็นยุคขุดทองแห่งท้องทะเลที่เหล่าชาวประมงต้องเผชิญกับคลื่นลมรุนแรงและอุณหภูมิเยือกแข็ง เพื่อแลกกับขุมทรัพย์ใต้สมุทรที่กลายเป็นกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจของรัฐอลาสกา อย่างไรก็ตาม เรื่องราวที่น่าทึ่งและส่งผลกระทบอย่างมากคือ การที่ปูทาราบะได้ไปปรากฏตัวอยู่นอกชายฝั่งประเทศรัสเซียและนอร์เวย์ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิทยาศาสตร์โซเวียตได้ริเริ่มโครงการอันทะเยอทะยาน โดยการนำปูทาราบะจำนวนหนึ่งจากมหาสมุทรแปซิฟิก มาปล่อยในทะเลนอกชายฝั่งรัสเซียและนอร์เวย์ จุดประสงค์คือเพื่อสร้างทรัพยากรประมงใหม่ให้กับภูมิภาคที่ขาดแคลนแหล่งโปรตีนในเขตหนาวเย็น ปูทาราบะได้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง และมีการแพร่กระจายพันธุ์อย่างรวดเร็ว กลายเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล พวกมันได้เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศดั้งเดิมทางทะเลของรัสเซียและนอร์เวย์อย่างสิ้นเชิง เนื่องจากเป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ที่กินสัตว์หน้าดินหลากหลายชนิด แต่ในขณะเดียวกันก็ได้สร้างอุตสาหกรรมการประมงปูทาราบะที่มีมูลค่ามหาศาลนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญให้กับนอร์เวย์และรัสเซียด้วย ปูทาราบะมีขนาดที่ใหญ่โตน่าเกรงขาม ตัวผู้ที่โตเต็มที่สามารถมีกระดองกว้างได้ถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตร และมีน้ำหนักได้มากกว่า สิบเอ็ด กิโลกรัม เมื่อกางขาออกเต็มที่ช่วงขาของมันอาจยาวได้ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร พวกมันมีสีแดงเข้มถึงแดงอมม่วงอันเป็นเอกลักษณ์ และสิ่งที่น่าสนใจคือ แม้พวกมันจะมี สิบ ขา แต่จริงๆ แล้วพวกมันใช้เพียง แปด ขาในการเคลื่อนที่ ก้ามสองข้าง และขาเดิน หก ขา ส่วนอีกสองขาที่เหลือมีขนาดเล็กมากและซ่อนอยู่ใต้กระดอง ปูทาราบะ อาศัยอยู่ในน้ำเย็นจัดประมาณลบหนึ่งถึงสี่องศาเซลเซียส ที่ความลึกหลากหลายตั้งแต่ ยี่สิบ เมตร ไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร พวกมันเติบโตด้วยการลอกคราบ โดยสลัดเปลือกเก่าทิ้งเพื่อขยายขนาด การลอกคราบจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงวัยเยาว์และลดลงเมื่อโตเต็มวัย ปูตัวเมียสามารถอุ้มไข่ได้จำนวนมหาศาล นับล้านฟองใต้ท้อง เป็นเวลาเกือบหนึ่งปี ก่อนที่ไข่จะฟักตัวเป็นตัวอ่อนที่ลอยอยู่ในน้ำช่วงสั้น ก่อนลงสู่พื้นทะเล ปูทาราบะมีอายุไข่ที่ยาวนาน บางตัวอาจมีชีวิตอยู่ได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี พวกมันเป็นสัตว์กินไม่เลือก โดยหลักๆจะกินหอยต่างๆ หนอนทะเลและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในตะกอนดิน การอพยพย้ายถิ่นฐานตามฤดูกาลเพื่อการผสมพันธุ์ และการหาอาหารเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตที่สำคัญของพวกมัน ปูหิมะ หรือสุไวคานิ อัญมณีแห่งฤดูหนาว ในขณะที่ปูทาราบะคือราชาผู้สง่างาม ปูหิมะ หรือสุไวคานิ คืออัญมณีแห่งท้องทะเลที่โดดเด่นด้วยเนื้อหวานฉ่ำละเอียดดุจหิมะ อันเป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว การจับปูหิมะเพื่อการค้าเพิ่งเริ่มมีขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในแถบมหาสมุทรแอตแลนติกของแคนาดา โดยเริ่มแรกเป็นผลพลอยได้จากการจับปลาหน้าดิน ก่อนจะพัฒนามาเป็นการประมงเฉพาะทาง โดยใช้อุปกรณ์ดักจับปูหิมะโดยเฉพาะ ซึ่งยังคงเป็นวิธีที่แพร่หลายในปัจจุบัน การประมงปูหิมะเติบโตอย่างรวดเร็วในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนกลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมประมงที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดา ปูซูไวคานิได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในโลกแห่งอาหาร ด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังในประเทศญี่ปุ่น ซูไวคานิคือชื่อที่สื่อถึงปูที่มีขาเรียวยาวเหมือนกิ่งไม้ เป็นการตั้งชื่อที่อธิบายรูปทรงที่เอกลักษณ์ของปูหิมะ ปูชนิดนี้มีความสำคัญทางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในจังหวัดทโตะ ฟุกุอิ และอิชิกาวะ ซึ่งเป็นแหล่งขึ้นชื่อของปูซูไวคานิ ในแต่ละปีเมื่อเริ่มต้นฤดูการจับปู จะมีการประมูลปูซูไวคานิตัวแรกที่จับได้ โดยเฉพาะปูตัวผู้ที่มีขนาดใหญ่และสวยงามเป็นพิเศษ การประมูลนี้มักจะสร้างสถิติราคาที่สูงลิ่ว อย่างเช่นในปี สองพันสิบเก้า ปูซูไวคานิสายพันธุ์อิซึกิชิโบชิตัวหนึ่ง ถูกประมูลไปในราคาสูงถึง ห้า ล้านเยน หรือประมาณ สี่หมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นสถิติโลกในขณะนั้น ราคาที่น่าตกใจนี้สะท้อนให้เห็นว่า ปูหิมะไม่ใช่เพียงแค่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล และการเริ่มต้นฤดูกาลแห่งความสุขที่คนญี่ปุ่นรอคอย ปูหิมะมีรูปร่างที่เพรียวบางกว่าปูทาราบะอย่างเห็นได้ชัด และมีขาสิบขาที่เรียวยาวและสง่างาม พวกมันอาศัยอยู่ในน้ำหนาวเย็นจัดของมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ และมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ที่ความลึก สี่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร โดยชอบพื้นทะเลที่เป็นโคลนหรือตะกอนทราย เนื้อของปูหิมะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือความหวานฉ่ำนุ่นละมุนดุจหิมะ และมีความเข้มข้นที่ซึมซาบไปทั่วสัมผัส คนญี่ปุ่นนิยมทานปูซูไวคานิทั้งเนื้อ ไข่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันปูที่มีรสชาติเข้มข้นเป็นพิเศษ ปูหิมะเติบโตด้วยการลอกคราบ เช่นเดียวกันกับปูที่อายุน้อยจะลอกคราบปีละหนึ่งครั้ง ส่วนปูที่โตเต็มวัยแล้วอาจใช้เวลาถึงสองปีในการลอกคราบแต่ละครั้ง วงจรชีวิตของปูหิมะค่อนข้างยาวนาน ปูตัวเมียสามารถอุ้มไข่ได้นานถึง หนึ่งถึงสอง ปี และที่น่าทึ่งคือ พวกมันสามารถเก็บอสุจิไว้ได้หลายปี หลังจากการผสมพันธุ์ทำให้สามารถผลิตไข่ที่สมบูรณ์ได้โดยไม่ต้องผสมพันธุ์ในทุกฤดูกาล ปูหิมะเป็นสัตว์กินเนื้อ พวกมันชอบกินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในตะกอนดิน เช่นสัตว์จำพวกหอยและหนอนทะเล การเคลื่อนที่และการกินอาหารของพวกมันยังมีส่วนช่วยในการหมุนเวียนสารอาหารในพื้นทะเล การดำรงอยู่ของพวกมันจึงส่งผลต่อห่วงโซ่อาหารทั้งหมดในทะเลลึก ปูทั้งสองชนิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาหารอโนชะเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของทะเลน้ำลึก พวกมันเป็นทั้งบัวล่าที่ช่วยควบคุมประชากรสัตว์หน้าดินขนาดเล็ก และเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ เช่น ปลาคอด หมึกยักษ์ และแมวน้ำ ปูหิมะ และปูเรดคิงแคปคือสุดยอดแห่งปูราคาแพง ที่ไม่ได้เป็นเพียงความอร่อยบนจานอาหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล ความพยายามของชาวประมง และความท้าทายที่โลกกำลังเผชิญ การรักษาความสมดุลระหว่างการบริโภคและความยั่งยืนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ราชาและอัญมณีแห่งท้องทะเลเหล่านี้ ยังคงอยู่คู่กับโลกของเราต่อไป หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ